ท่านผู้ชมว่ามีรายงานว่า เจ้าหน้าที่ปปทนะครับแล้วก็ร่วมกันหลายหน่วยงานปปทปปปปปชนะครับปปทก็นำโดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วนะครับท่านผู้บังคับการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นะฮะ ไป บุกเข้าไปจับกลุ่มตัวข้าราชการบนที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่ของกลางเป็นเงินสด 24,000 บาทพร้อมกับใบอนุญาต มีอาวุธปืน ใบป.3 จำนวน2ใบอาวุธปืน2กระบอก ควบคุมตัวนายสรพงษ์เตละวานิชปลัดอำเภอเมืองเชียงใหม่ นี่นะฮะ สืบเนื่องจากว่าปปท.ได้รับการประสานจากปปป.และปปช.ว่า นายพงษ์นะปลัดอำเภอเมืองเชียงใหม่ เรียกรับเงินค่าตอบแทนในการออกใบอนุญาตให้ซื้อปืน จำนวน2กระบอก เป็นเงิน 20,000 บาท จากผู้เสียหายนี่นะฮะทั้งหมดนี้จึงร่วมกันวางแผนเพื่อจับกลุ่มจนกระทั่งมีการนัดแนะกันจะจ่ายเงินในวันที่ 25 สิงหาคม เจ้าหน้าที่ปปป.จึงวางแผนนัดส่งมอบเงินและจับกลุ่มพร้อมกับเงินของกลาง จับได้ที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่เลยนะ ตั้งแต่เช้านะประมาณเกือบ10 โมง แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน พลตรีจรูญเกียรติบอกว่าคนที่ถูกจับกุมนะฮะปลัดอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะ ให้การว่าเงินที่ได้รับมานั้นเป็นเงินที่ทาง ผู้มาขอทำใบอนุญาตป.3 ก็คือใบอนุญาตมีปืนเนี่ยนะฮะ ให้เป็นเงินด้วยความเสน่หา ไม่ได้เป็นการรับสินบน โทษในคดีนี้เป็นโทษรับสินบนมีความผิดจำคุกถึงประหารชีวิต นี่นะฮะ ในขณะที่ผอ.สำนักสืบนะครับ ของปปช.บอกว่าเรื่องข้าราชการทุจริตปปช.ได้รับการร้องเรียนอีกเยอะเลยนะฮะ ประชาชนหรือข้าราชการที่พบเห็นหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมจากข้าราชการหน่วยงานต่างๆสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของปปช.ร้องเรียนได้เลยแล้วก็จะปกปิดคนที่ร้องเรียนเป็นความลับแล้วก็จะมีการตรวจสอบกับข้าราชการที่ถูกร้องเรียนทันที นี่นะฮะสำหรับคดีนี้การจับกุมปลัดอำเภอเมืองเชียงใหม่ ก็จะดูการสอบสวนขยายผลอีกครั้งหนึ่งว่ามีใครมีส่วนร่วมด้วยหรือไม่นะครับ นี่นะฮะและการตรวจสอบว่าผู้บังคับบัญชาของปลัดคนนี้บกพร่องไม่ให้การดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยหรือไม่ โอ้นี่ฮะ ไปจับถึงที่ทำการเลยนะครับ จับกุมปลัดอำเภอเมืองเชียงใหม่
ค่ะ
เรียกรับค่าตอบแทนในการบอกออกใบอนุญาตมีปืน 20,000 บาท แต่เจ้าตัวเบื้องต้นแก้ตัวบอกว่าเขาให้เองด้วยความเสน่หาไม่ได้เป็นการเรียกรับสินบน โอ้แต่มันฟังยากแล้วนะฮะ
ใช่
ลำบากแล้ว
ค่ะ
ลองจับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้นะ
นี่คือกลายเป็นว่า ทุกวันนี้เนี่ยเราเห็นทั้งข้าราชการเนาะหลายคนมีประเด็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องเรื่องแบบนี้เยอะมากเลย ไหนก็อยู่ที่เชียงใหม่นะคะอยู่ที่เชียงใหม่แล้วเดี๋ยวเราไป ดูความคืบหน้านะกรณีที่อดีตพนักงานแล้วก็ลูกจ้างของโรงแรมดาราเทวีเชียงใหม่นะที่ก่อนหน้านี้เราปิดตัวไปแล้วก็ทางด้านของอดีตพนักงานลูกจ้างต่างๆพยายามที่จะเรียกร้องเรื่องของค่าชดเชยนะคะล่าสุดนี้เนี่ยนะคะก็มีการรายงานว่าเรื่องของการดำเนินการช่วยเหลือทางกฎหมายกับกลุ่มพนักงานคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคำสั่ง ทางด้านของคำสั่งเนี่ยส่งให้กับทางด้านของนายจ้างในการดำเนินคดีต่างๆแล้วก็มีการเจรจาติดต่อเพื่อขอเจรจากันแล้วก็ล่าสุดนี้ผลการเจรจาระหว่างนายจ้างผู้ประกอบการ มีการยินยอมจ่ายเงินเดือนที่ค้างชำระให้กับพนักงานทั้งหมด108คนรวมเป็นเงิน16ล้านบาทนะคะแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยกลุ่มพนักงานกลุ่มอดีตพนักงานต่างๆก็เดินทางไปเพื่อตรวจเช็ครายชื่อนะคะเพื่อที่จะขอรับเงินเดือนที่ทางผู้ประกอบการเนี่ยจ่ายกลับคืนมาให้
ก่อนอื่นเลยคือ สงสารแรกๆที่เราสู้ด้วยกันมาแล้วเขาแบบได้มั่งไม่ได้มั่งเนาะ เผื่อบางคนถึงกับเสียชีวิตเลยนะบอกตรงๆว่าที่เป็นเชฟอยู่ห้องที่ อำนาจนี่แหละ
ครับก็ลูกน้องผมเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะในระหว่างที่รอ
เสียชีวิตไปคนหนึ่ง เราสู้กันมารอเงินด้วยกันมานะจนถึงณเวลานี้ก็ดีใจครับทุกวันนี้ก็เราถามน้องๆอยู่ทุกคนก็บอกว่า ดีใจและโล่งใจที่สุดที่ได้วันนี้ เขารอมาตั้งนาน เงินก็ไม่ใช่ว่าจะได้เยอะถ้าเฉลี่ยแล้วแต่ละคนก็ไม่ได้เยอะนะครับได้น้อยเดียว
หลักแสน
ใช่ฮะหลักหมื่นหลักแสนหลักหมื่นหลักแสนอยู่ประมาณนี้ครับไม่ได้ถึงล้านสักคน
ครับ
แล้วก็รออยู่ตั้ง2 ปีนะครับกว่าเขาจะ เอ่ยจ้างพวกเราเอ่ยจ่ายพวกเราอีกทีหนึ่ง
พูดถึงว่า2 ปีที่ผ่านมานะความลำบากมันถึงจุดไหนครับพนักงานหลายๆคน
จุดพีคสุดๆก็คือไม่มีอะไรเลยต้องช่วยเหลือโทรขอช่วยเหลือกันเองครับผมว่า
ครับ
พี่ผมไม่มีงานแล้วนะพี่ผม จะทำอะไรดีตอนนี้ผมไม่มีเงินนะ
ครับ
ประมาณนี้ครับโทรมาหาผมโทรมาหาพี่อำนาจก็มีอยู่ครับเราก็ต้องมีอะไรที่เราจะช่วยเหลือได้เราช่วยเหลือกันไปครับตอนนั้นก็มันลำบากจริงๆ เรายอมรับว่า ไม่ใช่ว่าโอ๊ยทำไมพนักงานออกไปแล้วจะรอแต่เงินเดือนทางโรงแรมมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะตอนนั้นวิกฤตโควิดมันก็เข้ามาเราก็ไม่รู้จะทำอะไรจริง เดินทางไปไหนไม่ได้
ครับ
ทำอะไรก็ไม่ได้ก็ต้องช่วยเหลือกันไปในเท่าที่เราช่วยได้
ก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยรอมา2 ปีนะคะก็จบลงด้วยดีก็สามารถที่จะเจรจานะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมีการเจรจาเนี่ยเขาก็มีการยื่นหนังสือไปทางสำนักงานอัยการภาค 5 เพื่อขอความช่วยเหลือและท้ายที่สุดก็ได้รับเงินค่าจ้างกันเรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าหลายคนก็รอคอยทั้งอดีตพนักงานหลายคนก็บอกว่าคือมันก็สูญเสียอะไรไปเยอะสูญเสียรายได้ด้วยและบางคนก็ต้องไปรักษาตัวก็มีเรื่องของแบบสุขภาพต่างๆ
เอาละฮะท่านผู้ชมฮะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณม่วยด้วย
เอาละค่ะ ค่ะ พรุ่งนี้เราเจอกันอีก
นะฮะ พรุ่งนี้ก็เจอกันอีกพรุ่งนี้ต้องเจอกันอีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ